อิฐมวลเบาสองก้อน ที่จุดนี้คืออิฐมวลเบาหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็มีเหล็กจ่อไว้อยู่นะครับเหล็กก็ค่อนข้างคมนะครับดังนั้นถ้าน้ำหนักพอดีแล้วก็เตะเข้าไปที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ครับ
ครับ
โอกาสที่จะทำลายอิฐมวลเบาก็จะสูงครับ
อืม
แข้งเดียวไปเลยจะได้เหลือห้าแข้งอันสุดท้าย
ไปลูก
โอ้ย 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 ทีเดียวเลยเหรอ
การมีอิฐมวลเบาก้อนเดียวกับสองก้อนไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ครับ
ไม่เหมือนกันนะครับความยากมันไม่ยากขึ้นสองเท่าครับมันมากกว่าสองเท่า
ครับ
แต่หนูเหลือโอกาสหกครั้งนะลูกทำลายอิฐมวลเบาสองก้อนแล้วก็ทำลูกโป่งลูกนี้ให้แตกผมขอให้พี่ขุนมาช่วยจับดีกว่าครับเพื่อจะได้ช่วยต้านแรงไว้นะครับ
โอ้ย
และตามสัญญานะลูกความฝันหนูคือขอเสาสิบสองต้นเฉพาะโจทย์นี้หนูได้เสาสิบสองต้นลูก
เย้ได้เสาแล้ว